สวัสดีครับ ผมเอกดุลวิทย์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบล จระเข้เผือกอำเภอด่านขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมจะพามาดูที่ดินติดแม่น้ำแควน้อยนะครับของจังหวัดกาญจนบุรี ในเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สี่สิบเก้า ตารางวาขายยกแปลงอยู่ที่ สิบสามล้านหกแสนบาทนะครับ เฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ เก้าแสน บาทนะครับ มันเป็นแปลงที่ ไม่แพงนะครับ แปลงนี้ปกติแล้วที่ดินของกาญจนบุรีที่ติดแม่น้ำเนี่ยค่อนข้างจะหายากอยู่แล้วครับณปัจจุบันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายทำไมว่าถึงหายากนะครับ โอเคเนี่ยด้านหลังผมนะครับแม่น้ำแควน้อยนะครับ หน้าที่ดินเนี่ย ที่ติดหน้าน้ำเนี่ยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะครับ นี่แบบนี้เลย โอเคปะเดี๋ยวผมกลับกล้องและอธิบายให้ฟังกันครับไปกันครับไป เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูข้างหน้ากันนะครับ ว่าว่ามันเป็นยังไงทางเข้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไปกันครับไป ที่ดินเราก็แบบนี้ครับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมเดินลงไปให้ดูนะครับ